สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงครึ่งหลังนะคะ ดวงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับคนที่เกิดนักกษัตริย์ปีขาลนะคะ ครึ่งหลังของปีนะหกเดือนที่เหลือนะ ก็มาตามสัญญาว่าจะทำคลิปครึ่งหลังให้นะคะ เรามาดูกันว่า ส่วนที่เหลือของครึ่งปีของชาวปีขาลนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งหลังดวงครึ่งหลังเนาะ เป็น general reading นะคะ เป็นดวงรวมดวงทั่วไปยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะเนาะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ โอเค ขอดูพลังงานครึ่งหลังของชาวปีขาลหน่อยนะคะ จะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอะไรไกด์ไลน์ให้กันได้บ้างนะคะ ยินดีต้อนรับชาวปีขาลทุกคนเลยนะคะ อ่า ใบแรก สี่เหรียญนะ คิงถือถ้วยนะคะ Magician High Priestess เดี๋ยวหมอโบจะปรับกล้องให้นะ แป๊บหนึ่งนะ The Chariot นะ Page of Swords Ace of Swords Judgment สามเหรียญ King ถือเหรียญนะคะ โอเค ขอเสริมอีกสามใบนะคะว่าคำแนะนำจากจักรวาลสำหรับชาว ปีขาลนะคะ ผู้ที่เกิดปีขาลทุกคนทุกท่านนะคะ Star Emperor The Moon อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามใบแล้วกันนะคะ เปิดทีเดียวไปเลย จะได้อ่านทีเดียว ไพ่ประจำตัวนะคะ เป็นสี่เหรียญนะคะ ในครึ่งหลัง หนึ่ง สอง สาม น่าจะ มีเรื่องเปลี่ยนแปลงไหม ก็อาจจะมีอะไรขยับขึ้นมาบ้างนะคะ จากที่ ในปีนี้ของคุณน่ะ น่าจะเป็นปีที่นิ่งมากนะคะ ครึ่งแรกบางคนนิ่งมากเนื่องจากพิษโควิดก็ได้นะคะ Priority Clear your energy นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Divine นี่ support นะคะ อ่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดีมากนะคะสำหรับชาวปีขาลทุกคนนะ ไพ่ประจำตัวคือสี่เหรียญนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ปีขาลเรามาดูนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับนะคะ inner ของชาวปีขาลนะคะ ปีขาลก็คือปีเสือนั่นแหละนะคะ ปีเสือนะคะจะเป็น ลักษณะอุปนิสัยของคนที่เกิดปีขาลนะคะ ก็เป็นคนที่ ชอบเสี่ยงนิดนึงนะคะ ชอบเสี่ยงแล้วก็ รักการผจญภัยนะคะ ไม่ชอบอยู่นิ่ง ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย ชอบ เอ่อ ชอบคิดชอบทำในสิ่งที่แปลกใหม่ล้ำสมัยมากกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นนักปฏิรูปเปลี่ยนแปลงแบบแผนเก่าๆ เพื่อพัฒนาไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ความทันสมัย แล้วก็ เข้าใจในสถานการณ์ของโลกปัจจุบันได้ค่อนข้างดี เป็นคนที่จริงใจตรงไปตรงมาพูดจาเสียงดัง ขวานผ่าซาก แต่จิตใจ แต่แบบมีจิตใจที่ดีไม่คิดทำร้ายใครก่อนนะ <laughs> แล้วก็เป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองชอบคิดริเริ่ม สิ่งแปลกใหม่ ถึงแม้จะเป็นคนที่แบบ อ่า เหมือนลองผิดลองถูกบ้างก็ตามนะคะ อืม ในบางครั้งก็จะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แต่บางทีก็ มองมุมแบบในระวัดระมัดระวังตัวเองอยู่เช่นกันนะคะ เป็นคนที่หัวรั้นใจนักเลง อารมณ์แปรปรวน นะคะ ขี้หงุดหงิด แล้วก็ค่อนข้าง อารมณ์แปรปรวนโมโหร้ายอะบางทีอะค่ะ ถ้าในด้านมืดของเรานะคะ นี่ก็คือชาวปีขาลใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่คอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักแบบสุภาพนะคะ ทุกวันนี้ถ้าคอมเมนต์ไม่สุภาพนะคะ มีการแบบว่า เอ่อ เป็นเรื่องได้นะคะ ต้อง ดูกฎ YouTube ดีๆนะคะ ต้องสุภาพกันแล้วนะ เอาล่ะนะคะ ชาวปีขาลเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เห็น ในปีนี้นะคะ บางคนนะ ปีชาวปีขาลหมอโบมองว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นปีมากไหม มันก็ไม่ได้เท่าไหร่สักเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่า เหมือนคุณเจอเรื่องเหนื่อยๆหนักๆ เนื่องจากพิษโควิดนะคะ แทบจะไม่เปลี่ยนเลยด้วยซ้ำ แต่ครึ่งหลังมาอาจจะมีอะไรขยับมานิดนึงนะคะ เอ่อ ปีขาลนะคะ คือมันยังมีความนิ่งเฉยอยู่บางสิ่งบางอย่าง ไม่ใช่นิ่งเฉยจากเพราะเรานะ เป็นเพราะสถานการณ์มันทำให้เราขยับไม่ได้นะคะ ภาพรวมอาจจะเป็นแบบ เหมือนจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตามสไตล์แบบเรียบๆง่ายๆ หรือจะเรียกว่าย่ำอยู่กับที่ก็ว่าได้อะ เออ ซึ่งไม่ค่อยที่จะตรงกับนิสัยของคุณสักเท่าไหร่นะคะ ที่เป็นคนชอบตื่นเต้นรักอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ ช่วงเป็นช่วงเวลาที่คุณนะ ช่วงครึ่งหลังจะต้องเริ่มรู้จักที่จะเบรกหรือหาหาโอกาสนะคะ ที่จะ ที่จะสรุปหรือว่าเพื่อที่จะตัดตอนธุรกิจงานที่เป็นอุปสรรคปัญหาให้มันออกไปจากแบบ จากภาระความรับผิดชอบของคุณนะคะ สมควรที่จะหาโอกาสจัดการกับระบบในเรื่องของการทำงานการค้าขายหรือการธุรกิจของคุณนั่นแหละนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะระวังในเรื่องของคลื่นใต้น้ำนะคะ คลื่นใต้น้ำที่มันซ่อนอยู่อ่ะ เออ เพราะว่ามันอาจจะทำให้มันมีผลกระทบเสื่อมเสีย เสื่อมเสียต่อชื่อเสียงเราได้อะไรไปซะอย่างนี้ก็ได้นะ มี The Moon เข้ามาด้วยนะคะ นะ กับ The Star ก็ระวังมันเป็นแบบเหมือนดาบสองคมนะคะ เอาล่ะ ในปี หกสี่ ครึ่งหลังนี้นะคะ สำหรับชาวปีขาล สภาพในเรื่องของถ้าใครนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการได้ ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่ายังไม่ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยนะ บางคนถ้ายังไม่ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ต้องรอไปก่อนนะคะ ถ้าใครที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วรออีกสักพักหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีการแบบไปขอย้ายขอลาออกนะคะ แล้วก็มีความที่แบบต้องการ ต้องการที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ก้าวกระโดดหรือแบบใจร้อนอย่างเงี้ย เออ ให้ระวังแบบความใจร้อนนะคะ ใน ใน ในครึ่งหลังนี้นะคะ แต่หมอโบมองว่าบางคนนะคะ กำลังแบบ สิ่งที่คุณทำอยู่นะ คุณแค่อดทนอีกนิดนึงนะคะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างในช่วงปลายปีแล้วแหละนะคะ ในช่วงครึ่งหลังนะคะ ในเรื่องของธุรกิจหรือว่าการงานอะไรอย่างเงี้ย มันทางมันยังไม่ได้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะดีขึ้นกว่าต้นปีอยู่นิดนึงนะคะ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด การได้เริ่มต้นแค่คุณจะต้องอดทนแล้วก็มีความมานะพยายามนะคะ อดทนเยอะๆ ไม่ว่าคุณจะทำงานในตำแหน่งใดก็ตามนะคะ ถ้าบางคนนะคะ อาจจะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแบบ ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย ให้คุณสภาพไปได้แบบ เรื่อยๆ อย่างเงี้ย แต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ หมอโบมองว่า สามเหรียญมันเป็นการได้รับการสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของงาน ถ้าใครที่นำงานออกสู่สาธารณะนะคะ ในช่วงปลายปีก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันไม่ใช่ช่วง แล้วก็ช่วงกลางๆปีอ่ะ เป็นช่วงที่เราต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะ แต่เดี๋ยวสักหน่อยนะคะ คุณจะจัดการกับปัญหาแล้วก็ balance สิ่งต่างๆนานาไปได้นะคะ มี King ถือเหรียญเข้ามาในเรื่องของการเงินจะดีขึ้นนะคะ ได้รับการสนับสนุนหรือว่าได้เงินในเรื่องของการค้าขาย หรือว่างาน งานที่เกี่ยวกับนายหน้าฟรีแลนซ์หรือว่าข้อตกลง หมอบอกว่าการเงินคุณจะได้ ถ้าคุณไปกู้ หรือว่าคุณทำ ข้อตกลงสัญญาเกี่ยวกับหุ้นส่วนนะคะ มันจะเป็นผลที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ แต่ก็ระวังเช่นกันในเรื่องของการไปลงทุน ไปลงทุนผิดประเภทอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังนะคะ ส่วนการงานที่แบบรอคอยการแบบพิจารณานะคะ ต้องใช้ความอดทนอีกนิดนึงในช่วงปลายปีนะคะ ใช้ความอดทน คือคุณก็อดทนรอ แต่บางสิ่งบางอย่างมัน มันเหมือนมันนิ่งมานานแล้วอย่างเงี้ย แต่ช่วงปลายปีน่าจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามา นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากปกปักรักษาคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องจัดลำดับความสำคัญในเรื่องของการงาน การเงินออกมานะคะ priority แล้วก็ clear energy ของตัวเองนะคะ จากที่มันอึมอึมครึมครึมนะคะ ช่วงต้นปีบางคนรู้สึกสับสนกับชีวิตหลงทางอย่างเงี้ย ไม่รู้จะทำยังไง clear energy ของตัวเองนะคะ แล้วก็จงใส่ความมั่นใจคุณมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นอะไร คุณก็สามารถที่จะเริ่มได้ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี หรือว่านวัตกรรม ความคิด ไอเดียสร้างสรรค์อะไรต่างๆ นานา หรือการใช้จินตนาการของคุณนะคะ ส่วนงานที่ดีลอยู่กับต่างประเทศก็ดีเช่นกัน ภาษาล่ามหรือว่างานที่เกี่ยวกับนวัตกรรม หรือว่าการใช้แบบการทำงานกับคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ถามว่ามีเกณฑ์เดินทางไหม มันก็มีเกณฑ์จะเดินทางนะ ถ้าปลอดจากโควิดไปแล้วนะคะ เนาะ มันก็อาจจะคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นได้นะคะ เนาะ อืม หมอว่ามันจะ ข้ามครึ่งมาแล้วมันดีกว่าช่วงต้นปีอยู่นะคะ สำหรับชาวปีขาลนะ ดีอยู่นะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องเคลียร์ energy ออกมานิดนึง เพราะเรารู้สึกว่าเราหลงทางเราสับสนเราเหนื่อยนะคะ กับสถานการณ์ที่มันหยุดนิ่งมานะ อืม ส่วนสุขภาพนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับลำไส้กระเพาะหรือว่าไมเกรนนะคะ ไปอย่างเงี้ย หรือบางคนก็อาจจะมีความเครียดนะคะ เครียดสะสมเนาะ จัดลำดับความสำคัญการรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ หมายถึงรอคอยอะไรมาเป็นระยะเวลานานๆ คุณจะได้รับการปลดปล่อยในช่วงครึ่งปีนี้ คุณจะได้คำตอบ คุณจะได้เริ่มต้น คุณจะได้ปลดปล่อยสิ่งอะไรที่แบบ อึดอั้นตันใจอยู่ หรือว่ารอจะปล่อยผลงานหรืออะไรเงี้ย อาจจะทำได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ สำหรับชาวปีขาลเนาะ อืม โชคลาภมีไหม โชคลาภหมอบอกว่าไม่มีจากการเสี่ยง แต่จะเป็นโชคดีในเรื่องของคุณได้รับการสนับสนุนในเรื่องของผลงาน หรือว่าธุรกิจของคุณหรือแม้แต่ การขอความขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ทีนี้ ความรักล่ะ ความรัก หมอบอกว่ามันเป็นช่วงที่ มันก็ยังไม่ได้มีอะไรอ่ะ มันยังเป็นนิ่งๆอยู่นะคะอาจจะมีคอมมิตเมนต์กันนะคะ สำหรับครึ่งหลังนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าระยะทางหรือว่าโควิดนะคะ หรือบางคนความรักมันรู้สึกว่าเราห่างกัน รู้สึกว่าเราแบบ ช่วงนี้เป็นแบบใจออก หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ รอคอยก็ไม่รู้จะไปทิศทางไหนอย่างเงี้ย เออ แต่ในช่วงนี้การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด หมอบอกว่าความรักถ้าใครโสดมีเกณฑ์ได้เริ่มต้น ถ้าใครมีคู่อยู่ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ไปได้เรื่อยๆ ส่วนใครที่แบบว่าอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าแต่งงานแล้วก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ เออ อาจจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน ก็ยังถือว่าราบรื่นมีคอมมิตเมนต์ดีนะคะ มีความอบอุ่นดี นะ หรือว่าใครกำลังที่จะแบบ เยียวยานะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกันปรับความเข้าใจกันในช่วงครึ่งหลังนี้ก็ทำได้เช่นกันนะคะ เนาะ ขอเปิดไพ่ความรักเสริมนะ สามใบให้กับชาวปีขาลนะคะ การเรียนน้องๆนักศึกษาเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ จักรวาลเปิดทางการเรียนจะสำเร็จนะคะ ถือว่าดีมากๆ หรือว่าใครที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศก็ดีเช่นกันนะคะ ในช่วงครึ่งหลัง separation บางคนอาจจะต้องแบบมีเกณฑ์ให้ต้องแบบได้แยกกันนะคะ แยกกันอยู่หรือว่าเบรกความสัมพันธ์ก็ได้ในช่วงครึ่งหลัง เพราะว่ามันมี The Moon เข้ามากับเจ้า Judgment เนี่ย บางคนก็บล็อกกันนะคะ รู้สึกว่าเหงามากนะคะ ในช่วงเวลาครึ่งหลังนี้ มีก็เหมือนไม่มีบางคน เอาล่ะ ใครโสดก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ส่งใครคนนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา คนที่เข้ามานะคะ สำหรับโสดอาจจะเป็นทางโลกออนไลน์นะคะ ธาตุลม นะคะ ธาตุลมจะโดดเด่น คนที่เข้ามานะคะ ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กไปซะอย่างนี้ หรือเกี่ยวกับหน่วยงานนะคะ หรือว่าสถานที่เรียนก็ได้เนาะ โอเคนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของชาวปีขาลทุกคนนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ชาวปีขาลทุกคนนะคะ จงโชคดี ถ้าใครที่อยากจะ สะสมเงินสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ช่วงครึ่งหลังก็อาจจะสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้เริ่มต้นครึ่งหลังนี้นะคะ แล้วก็จัดการเคลียร์ปัญหาเก่า หรือว่า move on energy ให้มันแบบว่าไม่นิ่งอีกต่อไป โอเคนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ อย่าลืมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับพร แห่งความสำเร็จ และการปกปักรักษา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ สำหรับชาวปีขาลเนาะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้หมอโบด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ สวัสดีค่ะ